ที่ผมไอเดียผมก็คือหุ่นประเภทนี้แต่ว่ามันทำแอปพลิเคชันได้เกือบจะหมดอ่ะอันนี้คือฝันของผมแบบว่าไม่ใช่ว่าบินมารับเราไป ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นโจทย์ที่หลายคนเขาทำกันแล้ว จะบินไปออกอวกาศ ซึ่งมันไกลตัวกับ generation เรานะซึ่ง generation เราก็คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันไม่ใช่หน้าตาต่างกัน แบบว่าเราจะทำหุ่นยนต์ทำความสะอาดก็ต้องไปซื้อ iRobot อะไรประมาณนี้ซึ่งโอเคต้นทุนมันถูก แต่ว่าถ้าถามว่าถ้ามีหุ่นตัวหนึ่งสามารถติดตัว tool บางอย่างเปลี่ยนเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไปเป็นเครื่องเช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทำให้มันมีแอปพลิเคชันได้เพิ่มขึ้นแต่หน้าตามันยังเหมือนเป็นตัวหุ่นตัวเดิมเรา ไม่รู้ว่าอีกหน่อยว่าประเทศไทยเราจะเข้าสังคมสูงอายุเพิ่มขึ้นมากไหม เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับ ก็คือจริงๆอยากได้นวัตกรรมอะไรเนี่ยที่มันอยู่ใกล้กับมนุษย์มากที่สุดแล้วก็friendly หุ่นยนต์อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่หน้าตาคล้ายๆกัน แล้วก็มนุษย์มองแล้วว่ามันเหมือนเป็นเพื่อนเรา ที่มันมองแล้วแบบว่าเออเราอุ่นใจ อาจจะไม่ได้ดีไซน์เหมือนเสือเหมือนวัวที่มันดูแล้วแบบเป็นเครื่องทุ่นแรงเกินไปก็คือ อยากได้อะไรที่มันแบบว่าเป็นหุ่นที่ใกล้ๆตัวเราเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันมีรูปลักษณ์มีสี่ขา แล้วมีการแสดงอาการที่มันมองแล้วเราอุ่นใจ ซึ่งไอตัวหุ่นพวกนี้มันน่าจะมีประสิทธิภาพในการที่จะไปทำอะไรต่างๆ อย่างที่ผมอยากได้เห็นจริงๆ ก็คือพาเราไปเดินเล่น อย่างที่บอกว่าจะมีคนพิการเราก็จะใช้หุ่นตัวนี้ได้ ซึ่งผมอยากได้จริงๆ ก็คือหุ่นอะไรก็ได้ที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่เสถียรแล้วก็สามารถเอาไปทำงานได้หลากหลาย ซึ่งถ้าเรามองจริงก็คือเป็นหุ่นยนต์อะไรก็ได้ที่เราสามารถจะสั่งให้มันทุ่นแรงเราไปหยิบของในตู้เย็นนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของไปวิ่งกับเราตอนเย็นที่ผมไอเดียผมก็คือหุ่นประเภทนี้แต่ว่ามันทำแอปพลิเคชันได้เกือบจะหมดอ่ะอันนี้คือฝันของผมแบบว่าไม่ใช่ว่าบินมารับเราไป ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นโจทย์ที่หลายคนเขาทำกันแล้ว จะบินไปออกอวกาศ ซึ่งมันไกลตัวกับ generation เรานะซึ่ง generation เราก็คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันไม่ใช่หน้าตาต่างกัน แบบว่าเราจะทำหุ่นยนต์ทำความสะอาดก็ต้องไปซื้อ iRobot อะไรประมาณนี้ซึ่งโอเคต้นทุนมันถูก แต่ว่าถ้าถามว่าถ้ามีหุ่นตัวหนึ่งสามารถติดตัว tool บางอย่าง เปลี่ยนเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไปเป็นเครื่องเช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทำให้มันมีแอปพลิเคชันได้เพิ่มขึ้นแต่หน้าตามันยังเหมือนเป็นตัวหุ่นตัวเดิมเรา มันก็ทำให้เหมือนเราไม่ต้องไปนั่ง memory ว่าเออเดี๋ยวเราจะดูดฝุ่นเราไปเปลี่ยน tool เราหรือไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเราอันนี้ก็คือทำให้มันเหมือนแบบมีแอปพลิเคชันที่กว้างมากๆ